รายการต่อไปนะครับจะเป็นการอภิปรายในหัวข้อสันติประชาธรรมสันติภาพไทยสันติภาพโลกนะครับซึ่งผมคิดว่ารายการนี้ คือเป็นรายการที่เป็นแก่นแกนสาระที่ สำหรับการจัดงานในวันนี้เลยนะครับ เรื่องของสันติภาพนั้นเป็น อีกแนวทางหนึ่งนะครับที่ท่านอาจารย์สุรักษ์ศิวรักษ์เนี่ยนะครับได้ให้ความสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปประชุมในเรื่องสันติภาพต่างๆนะครับทั้งในและก็นอกประเทศแล้วก็เป็นแนวทางในการดำเนินกิจกรรมทางสังคมมาโดยตลอดนะครับ วันนี้ในการอภิปรายนะครับ จะในหัวข้อเรื่องสันติประชาธรรมสันติภาพไทยสันติภาพโลกนะครับเราก็ได้นักคิด นักเขียนนะครับนักวิชาการนะฮะที่สนใจในประเด็นนี้นะครับได้มาร่วมอภิปรายกันนะครับ คือผู้ที่เข้าร่วมนะครับประกอบด้วยคุณสิโรจน์นะครับคล้ามไพบูลย์คุณสวนีจิตหมวด อาจารย์กิติศักดิ์ปกตินะครับแล้วก็อาจารย์ชัยวัฒน์สถานันท์นะครับโดยมี อาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ อาจารย์ปริญญา ปัจจุบันเป็นรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษานะครับแล้วก็ท่านที่เคยเคลื่อนไหวทางการเมืองเมื่อช่วงพฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับก็จะได้พบบทบาทของท่าน อาจารย์ปริญญานะครับซึ่งเป็นผู้นำนักศึกษาในสมัยนั้นด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญอาจารย์ปริญญาครับ บนเวทีนะครับ เพื่อที่จะดำเนินรายการ อภิปรายนะครับ เรียนเชิญครับ
คุณนั่งรถนั่งนี่ใช่ไหมเชิญอาจารย์เชิญครับ อาจารย์เชิญครับ อ๋ออาจารย์อยู่นู่นก็ได้ครับ
ครับนมัสการพระคุณเจ้าแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมรายการในวันนี้ทุกคนนะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์สุรักษ์ศิวรักษ์นะครับ ผมเองก็นั่งหนักใจนะครับเพราะว่าเวลาขณะนี้เนี่ยล่วงเลยมา จากโปรแกรมนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีกำหนดการเดิมรายการนี้จะมีเวลาสองชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับเข้าใจว่าคงต้องถูกหั่นจะไม่ต้องหั่นทิ้งนะฮะก็จะพยายามให้เสร็จภายในสักชั่วโมงครึ่งนะครับเท่าที่คุยกับผู้จัดงานเมื่อสักครู่นะฮะ หัวข้อที่จะพูดคุยกันวันนี้นะครับคือหัวข้อเรื่องสันติประชาธรรมสันติภาพไทยสันติภาพโลกนะฮะ ปีนี้เป็นปีที่สงครามโลกครั้งที่สองนะครับได้สิ้นสุดไปครบหกสิบปีพอดี นะฮะทั้งทั้งที่มีบทเรียนจากสงครามโลกทั้งสองครั้งนะครับและมีกระแสการเรียกร้องสันติภาพเกิดขึ้นทั่วโลก แต่หกสิบปีที่ผ่านมานี้นะครับเรามีคนตายจากสงคราม ทั้งสงครามเล็กสงครามใหญ่ ทั่วโลกนะครับเป็นจำนวนมากเสียยิ่งกว่าคนที่ตายจากสงครามโลกทั้งสองครั้ง สงครามเย็นก็สิ้นสุดไปนะครับถ้านับวันที่กำแพงเบอร์ลินเป็นวันสิ้นสุดลงวันที่กำแพงเบอร์ลินเป็นวันล่มสลายนะครับปีนี้ก็สิบหกปี นะครับแต่แทนที่สันติภาพจะก่อขึ้นมานะฮะสถาปนาขึ้นมาได้ในโลกของเรานะครับเรากลับพบว่าสงครามกลับดูเหมือนจะมีมากขึ้นนะครับแล้วตอนหลังเนี่ยนะครับก็มาในรูปแบบของ สิ่งที่เป็นสงครามแบบที่น่าจะเกิดอีกนะฮะมีมาในรูปแบบที่เหมือนกับเป็นการนอกจากสงครามระหว่างประเทศนะครับมีลักษณะที่เป็นการก่อการร้ายนะครับแล้วก็เป็นปัญหาเรื่องความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดอะไรทำให้โลกของเราเป็นแบบนี้นะครับแล้วเรื่องสำคัญคือว่าสันติประชาธรรมนั้นนะครับซึ่งเป็นเส้นทาง ของ ปัญญาชนสยามนะครับท่านอาจารย์สุรักษ์ศิวรักษ์จะเป็นแนวทางนะครับในการสร้างสันติภาพ ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะยิ่งในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราและจะเป็นแนวทางในการสร้างสันติภาพให้กับโลกของเราได้อย่างไร ผมขอเริ่มต้นอย่างนี้นะครับเวลาชั่วโมงครึ่งจะให้วิทยากรทั้งสี่ท่านได้พูดรอบแรกคนละสิบห้านาทีนะครับครึ่งชั่วโมงหลังนะครับจึงเป็นรอบสองและเปิดให้ท่านผู้เข้าร่วมนะครับได้ตั้งคำถามหรือว่ามี ประเด็นในการร่วมอภิปรายนะครับผมขอเริ่มต้นด้วย ท่านอาจารย์ ชัยวัฒน์สถานันท์ก่อนนะครับก่อนอื่นผมก่อนถึงอาจารย์ผมขออนุญาตแนะนำวิทยากรนะครับ ท่านวิทยากรท่านแรกนะครับท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็ท่านก็เป็น คณะกรรมเป็นกรรมการนะครับอยู่ในคณะกรรมการ อิสระเพื่อความสมานฉันท์แห่งชาตินะครับและมีบทบาทที่โดดเด่นมากนะครับในการทำงานและเผยแพร่แนวคิดในเรื่องของสันติวิธีนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยวัฒน์สถานันท์ครับ มีนักรัฐศาสตร์แล้วนะครับก็ต้องมีนักกฎหมายด้วยนะครับวิทยากรท่านถัดมานะครับท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับและท่านยังมีตำแหน่งเป็นประธานสภาอาจารย์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิติศักดิ์ปกติครับ นะครับแน่นอนครับเรามีสุภาพสตรีด้วยนะครับท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะครับก็เป็นเพื่อนบ้านไม่ไกลไม่ไกลธรรมศาสตร์เรานี่เองนะครับและท่านยังเป็น กรรมการอยู่ในคณะกรรมการ อิสระเพื่อความสมานฉันท์แห่งชาติด้วยนะครับท่านรองศาสตราจารย์สวนีจิตหมวดครับ แล้ว <coughs> ท่านสุดท้ายนะครับก็เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่นะครับคุณ ท่านเป็น activist นะครับใน รุ่นราวคนเดียวกับผมนะครับในช่วงเหตุการณ์พฤษภาปีสามห้านะครับเป็นปัจจุบันนะครับเป็นนักศึกษาปริญญาเอกนะครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาวาย สหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็เป็นคอลัมนิสต์และนักเขียน ที่มีผลงานโดดเด่นและก็ต่อเนื่องนะครับคุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ครับ ขอเริ่มต้นจากอาจารย์ ชัยวัฒน์ได้เริ่มต้นก่อนสิบห้านาทีครับเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่านนะครับพระคุณเจ้าแล้วก็ท่านอาจารย์สุรักษ์และเพื่อนๆนะครับ ผมก่อนอื่นต้องขอประทานโทษอย่างหนึ่งคือวันนี้อาจจะต้องขออนุญาตวิ่งหนีไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นจะรีบพูดแล้วก็จะจะรีบเพ่นนะครับงั้นถ้ามีคำถามยากๆนี้ก็ให้ศิโรตม์ตอบ วันนี้เนี่ยพอ ทางทีมงานโทรไปชวนผมก็รับปากทันทีนะครับเพราะว่าเป็นงานของท่านอาจารย์สุรักษ์นะครับแล้วผมก็อยากทำอะไรให้ท่านในวาระที่ท่านอายุเจ็ดสิบสองนะครับเมื่อกี้ อาจารย์อเนกพูดคุยให้ฟังว่า รู้จักกับท่านตอนไหนนะครับแต่วันนี้ผมจะไม่พูดถึงท่านเช่นนั้นนะครับ แต่ผมอยากจะตั้งคำถามตัวเองว่าท่านอาจารย์สุรักษ์เนี่ยสำคัญยังไง นะครับไม่ใช่เพราะ เฉพาะกับตัวผมแต่กับผู้คนในสังคมสยามนี้ด้วยนะครับ แต่ครั้งแรกที่ผมรู้จักท่านเนี่ยก็รู้จักในฐานะที่เป็นนักเรียน โรงเรียนอัสสัมชัญนะครับผมสอบภาษาไทยได้รางวัลตอนอยู่ประถมปลายนะครับ แล้วโรงเรียนก็มีประเพณีให้ของขวัญของขวัญชิ้นหนึ่งที่ให้เนี่ยเป็นหนังสือเล่มหนาทีเดียวครับ ชื่อมาพูดภาษาไทยกันดีกว่า ผมก็เปิดเปิดดูอะตอนนั้นแล้วผมรู้สึกมันเขียนอะไรวะเนี่ย คือไม่ค่อยแน่ใจว่าอาจารย์เขียนอะไรเพราะอาจารย์ก็พูดเรื่อง บี บี ซี พูดเรื่องอะไรต่ออะไรซึ่งผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับแต่ผมรู้ว่าอาจารย์สุรักษ์เป็นใครผมก็เปิดเปิดแล้วผมก็วางไว้เพราะฉะนั้นอาจารย์ตรงข้ามกับอาจารย์อเนกซึ่งอ่านงานอาจารย์สุรักษ์ตั้งแต่ประถมปลายนะครับผมได้งานอาจารย์สุรักษ์แต่ไม่ได้อ่าน อ่านเปิด เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้นะครับบางคนเลยได้เป็นพรรคหัวหน้าพรรคมหาชนและบางคนไม่ได้เป็นเป็นอาจารย์ อันนี้ พอ เวลาต่อมาเนี่ยผมก็รู้จักท่านอาจารย์สุรักษ์ผ่าน เหมือนหลายๆคนในที่นี้ครับร้านหนังสือของท่านนะครับคือศึกษิตสยามรู้จักท่านผ่าน ความเห็นของท่านนะครับในสังคมศาสตร์ปริทัศน์ รู้จักท่านผ่าน แนวทางสันติวิธีและอื่นๆตามมานะครับแต่นั่นก็คือสิ่งที่รู้จักแต่ผมอยากจะเรียน ข้อเสนออย่างนี้คือวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะพูดมีประเด็นเดียวนะครับประเด็นนั้นก็คือว่าผมอยากจะเสนอว่า เพื่อตอบคำถามของผมเองนี่ว่าอาจารย์สุรักษ์เป็นอะไรเนี่ยผมคิดว่าอาจารย์สุรักษ์เนี่ย อาจารย์สุรักษ์เนี่ยเป็นภัณฑารักษ์ โครงการความทรงจำทางเลือกของสยาม ผมถือว่าอาจารย์สุรักษ์เป็นอย่างนั้นนะครับเป็นภัณฑารักษ์ของโครงการความทรงจำทางเลือกของสยามอันนี้เป็นข้อเสนอผมนะครับผมไม่ทราบอาจารย์สายชนเสนออะไรไปแต่ผมเสนออย่างเงี้ยแล้วผมอยากจะพิสูจน์มันนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือว่า ในระยะหลังๆเนี่ยท่านอาจารย์สุรักษ์บางครั้งก็โทรศัพท์ไปนะครับทวงงานส่วนมากเวลาอาจารย์สุรักษ์โทรมานี่ก็จะทวงงานนะครับแล้วสมัยก่อนเนี่ยหลายปีก่อนเนี่ยเวลาอาจารย์สุรักษ์โทรมาเนี่ยก็จะหวาดเสียวเล็กน้อยนะครับ แต่ปีสองปีหลังเนี่ยไม่ทราบอาจารย์สุรักษ์รู้สึกตัวไหมนะครับแต่ผม พอรับโทรศัพท์จากอาจารย์สุรักษ์เนี่ยผมได้ข้อสรุปอย่างนึงว่าเดี๋ยวนี้อาจารย์สุรักษ์ไม่ดุแล้วล่ะ แต่ก่อนเนี่ยดุมากเลยนะครับฟังโทรศัพท์ทีนึงแบบโทรศัพท์แทบหลุดจากมือ <laughs> นะครับ เวลาโทรไปหาแกจะพูดกับใคร <laughs> ตกกระจายมากเลยแต่ตอนนี้เนี่ยหลังๆเนี่ยนะครับในปีสองปีหลังเนี่ยถ้าอาจารย์ไม่รู้สึกไม่ดุแล้วนะครับนั้นข่าวดีสำหรับพวกเรา รุ่น ลูกหลานท่านเนี่ยก็คือตอนนี้อาจารย์ไม่ค่อยดุแล้วนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าอาจารย์จะโทรมาในระยะหลังเนี่ยอาจารย์ก็จะเตือนผมนะครับนอกจากหลายๆเรื่องที่มีเรื่องต้องคุยกันแล้วเนี่ยเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่อาจารย์ฝากไว้ให้ผมทำก็คือ งานของท่านอาจารย์ดิเรกชัยนาม นะครับซึ่ง อาจารย์ดิเรกเนี่ยเขียนงานชิ้นสำคัญไว้นะครับไทยในสงครามโลกครั้งที่สองแล้วหนังสือเล่มนั้นก็ ล้มหายตายจากไปนานตอนนี้เราเอาต้นฉบับมาจะพิมพ์ใหม่อาจารย์ก็ขอให้คณะรัฐศาสตร์เนี่ยดำเนินการจัดพิมพ์ขึ้นเพราะว่าอาจารย์ดิเรกก็เป็นคณบดีคณะรัฐศาสตร์นะครับอาจารย์ก็ฝากผมไว้ ก็เหมือนกันเลยครับพออาจารย์ฝากผมมาผมก็หาว่าจะไปฝากใครต่อนะครับ ก็ไปฝากคณบดีไว้นะครับคณบดีก็ในฐานะที่เป็นคณบดีครับอยู่ในมหาลัยก็ยุ่งงานก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นคณบดีก็พยายามนะครับแต่เมื่อกี้ก่อนจะมาเนี่ยผมรู้ว่าเจอหน้าอาจารย์สุรักษ์ก็จะทักถามอีกนะครับผมก็เลยรีบโทรไปคุยกับคณบดีคณบดีก็บอกว่ายังไงคณะรัฐศาสตร์ก็พิมพ์แน่นะครับแต่ว่าขณะนี้เนี่ยกำลัง อยู่ในกระบวนการที่ ขอให้คณะกรรมการคณะเนี่ยหาเงินมาจัดพิมพ์แล้วมีปัญหาเรื่องเงินนิดหน่อยของคณะนะครับแต่เราจะรับผิดชอบเรื่องนั้นแล้วก็จะส่งให้อาจารย์เจนคายส์เนี่ยดูในปรูฟสุดท้ายอย่างที่ได้ตกลงกันไว้นะครับนั้นงานนี้คงจะเสร็จแน่ แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่งานของอาจารย์ดิเรกชัยนามนะครับ ผมก็สงสัยว่าทำไมอาจารย์สุรักษ์รู้สึกเอาจริงเอาจังกับอาจารย์ดิเรกชัยนามเหลือเกิน ปัญหาประการหนึ่งเนี่ยก็คือผมรู้สึกว่าตลอดมาเนี่ยอาจารย์สุรักษ์มีหลายมิติแต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์สุรักษ์สนใจเป็นพิเศษเนี่ยผมคิดว่า อาจารย์สนใจปัญหาของอดีต ผมก็มีความรู้สึกว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับปัญหาสันติภาพที่ว่ามานะครับถ้าเชื่ออย่างนักปรัชญาบางคนเนี่ยเขาก็อธิบายว่าปัญหาของมนุษย์เราในโลกนี้เนี่ยมีสองเรื่องใหญ่ๆคือปัญหาของอดีตกับปัญหาของอนาคต อดีตเนี่ยมันมีปัญหาอย่างหนึ่งอนาคตก็มีปัญหาอย่างหนึ่งอนาคตนี่มันมีปัญหาเพราะมันไม่แน่นอนเรานั่งกันอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ไม่มีอะไรแน่นอนรายการนี้ก็ระบุไว้ว่าจะเริ่มกี่โมงมันก็ไม่แน่นอนจะจบกี่โมงก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ อย่างนั้นจะแก้ปัญหาของความไม่แน่นอนยังไงนะครับ นักปรัชญาเหล่านั้นก็อธิบายว่าโดยเฉพาะอย่างฮันนาอาเรนต์เนี่ยก็อธิบายว่า ต้องแก้โดยการใช้สัญญา สัญญาเป็นยังไงผมปล่อยให้นักกฎหมาย ค่อยพูดไปทีหลังนะครับแต่อดีตล่ะจะแก้ไงปัญหาของอดีตคืออะไรคำอธิบายประการหนึ่งก็คืออดีตเนี่ยมันหวนคืนมาไม่ได้ ดังนั้นปัญหาของมนุษย์ ทั่วไปนะไม่ใช่สังคมไทยอย่างเดียว ก็คือคำถามว่าแล้วเราจะอยู่กับอดีตยังไง ไอสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยภาคใต้ก็ดีใน Middle East ก็ดีตะวันออกกลางก็ดีในศรีลังกาก็ดีในเนปาลก็ดีในที่ไหนๆในโลกนี้ก็เจอปัญหาคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับมีตัวอย่างอันนึงที่ผมชอบมากก็คือ มีคนไปสัมภาษณ์ชาวเซิร์ฟคนหนึ่งในสงครามในบอสเนียนะฮะที่ฆ่ากันระหว่างชาวเซิร์ฟแล้วก็โครแอตแล้วก็ชาวมุสลิม นะครับ นักข่าวก็ไปถามชาวเซิร์ฟคนนั้นบอกว่าเอ๊ะทำไมฆ่า คนมุสลิมอ่ะ ชาวเซิร์ฟคนนั้นก็ตอบบอกว่าเพราะไอ้คนมุสลิมเนี่ยไปฆ่าญาติแก นักข่าวก็ถามว่าเหรอเหรอฆ่าญาติเมื่อไหร่ นี่สัมภาษณ์นี้ประมาณปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบนะครับแต่ชาวเซิร์ฟคนนั้นก็ตอบว่าฆ่าเมื่อปี หนึ่งพันสามร้อย กว่าๆคือมันหกร้อยปีมันก็ยังจำได้อยู่นะครับว่าฆ่า เมื่อหกร้อยปีแต่ว่าปัญหานี่คืออะไรปัญหาก็คืออดีตเนี่ยอยู่กับเราทั้งนั้นนะครับที่นั่งอยู่ในที่นี้ทุกคนมีอดีตทั้งนั้นแล้วอดีตเนี่ยมันก็หวนคืนมาไม่ได้ทั้งนั้นคำถามสำคัญก็คือจะอยู่กับมันยังไงนะครับผมคิดว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่าดูจากงานของอาจารย์สุรักษ์เนี่ยอาจารย์สุรักษ์สนใจในโครงการความทรงจำของสังคมนี้ นะครับถ้าพูดภาษาฝรั่งนิดหน่อยให้ดัดจริตเล่นเนี่ยก็จะเรียกว่าอาจารย์สนใจในสิ่งที่หลายคนเรียกว่า memory project นะครับ หลักฐานคืออะไร หลักฐานก็คือว่าถ้าเราดูสิ่งที่ท่านทำในหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่ท่านทำก็คือท่านไป คล้ายๆไปพูดถึงคนซึ่งสังคมไทยบางเวลาบางยุคเนี่ยลืมไปละหรือไม่อยากจะจำ คนอย่างท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ นะครับคนอย่างท่านอาจารย์ป่วยอึ้งภากรนะครับ คนอย่างท่านอาจารย์พุทธทาสนะครับหรือแม้กระทั่งเจ้านายอย่างเช่นหม่อมเจ้าสิทธิพรกฤดากร ขุนนางอย่างเช่นท่านท่านเจ้าคุณอนุมานราชธนนะครับและสามัญชนอย่างนายดิเรกชัยนาม คนเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ในความทรงจำของสังคมไทยแต่ด้วยเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ด้วยเหตุการณ์ทางการเมืองด้วยสถานะทาง เงื่อนไขหลายอย่างเนี่ยคนเหล่านี้เหมือนกับไปอยู่ชายขอบ อาจารย์สุลักษณ์ดูเหมือนมีหน้าที่หยิบท่านเหล่านี้มา บอกสังคมไทยว่าอย่าลืมคนเหล่านี้อย่าลืมอาจารย์ปรีดีนะอย่าลืมนายดิเรกชัยนามนะอย่าลืมอาจารย์พุทธทาสนะจะด้วยความดื้อของอาจารย์หรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ย การเวลาผ่านไปสังคมไทยก็รู้สึกว่าเออต้องจำคนเหล่านี้จริงๆแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็เดินทางเข้ามาอยู่ในโครงการความทรงจำคนไทยจริงๆเพราะฉะนั้นร้อยปีชาตการอาจารย์ปรีดีก็เป็นไปได้ถ้าอาจารย์พุทธทาสเป็นบุคคลสำคัญของยูเนสโกก็เป็นไปได้อะไรอย่างนี้นะครับผมคิดว่าน่าสนใจแต่ถ้าเราไปอ่านงานของอาจารย์สุลักษณ์เนี่ยไอ้คนซึ่งอยู่ในโครงการความทรงจำอาจารย์สุลักษณ์เนี่ยบางคนก็เป็นเป็น จะเรียกว่าไงคนคนที่หลายหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับไม่ใช่ไม่ใช่คนอย่างอาจารย์อาจารย์พุทธทาสไม่ใช่คนอย่าง หม่อมเจ้าสิทธิพรหรือ นายปรีดีพนมยงค์อ่ะแต่เป็นคนอย่างผมจำได้ที่ผมประทับใจมากก็คือท่านท่านหญิงจงจิตถนอมดิษกุลยกตัวอย่างนะครับ ใน เข้าใจท่านเป็นหลานของกรมพระยาดำรงหรือเป็นลูกสาวนะครับ ลูกสาวนะครับอาจารย์ก็เขียนเล่าถึงท่านท่านหญิงจงบอกว่าเป็นคนซึ่งกรมพระยาดำรงเนี่ยเสด็จในกรมเนี่ยเวลา นิพนธ์อะไรเนี่ยไม่แน่ใจว่าชาวบ้านจะอ่านยังไงก็ส่งให้ท่านหญิงจงอ่านเสมออะไรอย่างเงี้ยนะครับคนแบบนี้ก็ปรากฏขึ้นมาก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการความทรงจำของสังคมนี้นะครับ คราวนี้แต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่อาจารย์สุลักษณ์ทำเนี่ยผมอยากจะเรียกว่า ท่านเป็นภัณฑารักษ์ของโครงการความทรงจำสังคมไทยก็จริงแต่เป็นคนซึ่งพยายามจะไปหยิบเอาความทรงจำทางเลือกมาให้สังคมไทยจำผมรู้สึกว่าท่านทำอันนี้ท่านเป็น shaper นะครับเป็นผู้กำหนดเป็นผู้คล้ายๆไปหยิบขึ้นมานะครับให้ โครงการความทรงจำเนี่ยของสังคมไทยเนี่ยต้องจำทางเลือกเหล่านี้ด้วย ต้องจำพุทธศาสนาในแบบที่อาจารย์พุทธทาสพูดด้วย นะครับไม่ใช่เห็นพุทธศาสนาอย่างที่ คนส่วนใหญ่อาจจะเห็นอยู่ ต้องจำการเมืองไทยชนิดที่มีคนอย่างนายเข้มเย็นยิ่งอยู่ด้วย แบบนี้ฮะเป็นเป็นวิธีการอันหนึ่งซึ่งอาจารย์สุลักษณ์พยายามจะนำเสนอ นอกจากนั้นที่สำคัญก็คือว่าผมคิดว่าคนเหล่านี้เนี่ยมีคุณภาพบางอย่าง ที่น่าสนใจในฐานะโครงการความทรงจำของสังคมไทยคือไม่ใช่จำเฉยๆ แต่ท่านอาจารย์สุลักษณ์เนี่ยใส่คุณภาพบางอย่างลงไปผมอยากจะเรียกว่าเป็นคุณภาพในทางศีลธรรม นะครับ หมายความว่าคนเหล่านี้ที่ลุกขึ้นมายกขึ้นมาให้สังคมไทยต้องเห็นเนี่ยจะมีปัญหาหลายเรื่องที่สังคมไทยจะต้องเผชิญคือปัญหาปมในทางศีลธรรม คนอย่างอาจารย์ป่วยเนี่ยเราไม่สามารถจะนึกถึงอาจารย์ป่วยโดยไม่นึกถึงความซื่อสัตย์สุจริตของคนได้ เราไม่สามารถจะนึกถึงอาจารย์ป่วยโดยไม่นึกถึง จะเรียกว่าอะไร integrity ของท่าน นะครับในฐานะของผู้ว่าการธนาคารได้เราไม่สามารถจะนึกถึงอาจารย์ป่วยโดยไม่นึกถึงความกล้าหาญของท่านได้ไม่นะไม่สามารถจะนึกถึงอาจารย์ป่วยโดยไม่นึกถึงสันติประชาธรรมของท่านได้คล้ายๆอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นในเวลาที่นึกถึงคนเหล่านี้เนี่ยมันจะมีมิติอื่นๆใส่เข้ามาในสังคมไทยปัญหาแบบนั้นผมไม่แน่ใจว่าสังคมไทยชอบ แต่ อะไรก็แล้วแต่อาจารย์ก็เหมือนกับบังคับสังคมไทยให้พอหยิบคนเหล่านั้นขึ้นมาเชิดชูเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงคุณค่าซึ่งคนเหล่านั้นเป็นตัวแทนอยู่ด้วย นะครับของแบบนี้ผมคิดว่าน่าสนใจเราต้องนึกถึงเจ้าซึ่งเห็นใจคนจนหม่อมเจ้าสิทธิพรกิตากรต้องนึกถึงเจ้าซึ่งไปพูดเรื่องการเกษตรพูดเรื่องอะไรทำนองนั้นนะครับซึ่งผมว่าก็เป็นอะไรบางอย่างที่ที่อาจารย์สุรักษ์ทำมาตลอดเพราะฉะนั้น โครงการความทรงจำทางเลือกที่อาจารย์สุรักษ์เสนอเนี่ยเลยมีคุณภาพทางศีลธรรมบางอย่างซึ่งผลักสังคมไทย นะครับผลักให้มันเคลื่อนไปบางอย่างหรืออย่างน้อยก็ทำให้สังคมไทยรู้สึกอึดอัดนิดหน่อย อึดอัดมากหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ว่าก็อึดอัดนะครับงั้นในลักษณะเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าอาจารย์สุรักษ์อาจารย์สุรักษ์ก็เลยเป็นถ้าเราจะติดป้ายให้ท่านเนี่ยคงติดได้หลายป้ายนะครับ ผมเห็นด้วยกับอาจารย์อเนกว่าเราไม่แน่ใจว่าอาจารย์สุรักษ์แต่งชุดอะไรแน่ นะครับ แต่เราอาจจะพอแน่ใจได้ว่าอาจารย์สุรักษ์เนี่ยยังไงยังไงก็คงเป็นคน ที่ชอบทวนกระแส นะครับแต่ไม่ใช่เป็นเพียงคนที่ทวนกระแสเฉยๆที่มันน่าสนใจก็คือผมคิดว่าอาจารย์สุรักษ์เป็นเหมือนเช่นหนังสือที่อาจารย์สุรักษ์เองเนี่ยเคยเป็นบรรณาธิการหลายปีก่อนนะครับในโอกาส ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยแปดสิบสี่ปีของท่านอาจารย์พุทธทาสนะครับก็คือหนังสือชื่อ Radical Conservatism นะครับผมแปลว่าเป็นอนุรักษ์นิยมทวนกระแส นะครับผมคิดว่าอาจารย์เป็นอย่างนั้นนะเพราะคนเป็นภัณฑารักษ์ก็ต้องเก็บของมาจำไว้ใช่ไหมทีนี้ในกระบวนการนั้นเนี่ย ก็เหมือนเป็นคนอนุรักษ์ก็ใช่นะอนุรักษ์ความทรงจำให้สังคมไทยแต่มันก็ทวนกระแสอย่างไรผมคิดว่าสองอย่าง อย่างที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ทวนกระแสอนุรักษ์นิยมแบบอื่นๆโดยการท้าทายกับกระแสต่างๆที่มีอยู่ในโลก บางทีอาจารย์ก็ทะเลาะกับอเมริกาไม่ใช่บางทีส่วนใหญ่ นะครับอาจารย์ก็ทะเลาะกับระเบียบของโลกอาจารย์ทะเลาะกับโลกาภิวัตน์อาจารย์ทะเลาะกับบริโภคนิยมอะไรทั้งหลายเนี่ยที่มันเป็นกระแสปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ก็พยายามทะเลาะแต่เวลาทะเลาะอาจารย์ก็บอกว่าต้องย้อนกลับมาดูรากเหง้าต้องย้อนกลับมาดูสังคมไทยต้องย้อนกลับมาดูภูมิปัญญาในลักษณะนี้อันนี้ก็เป็นอนุรักษ์นิยมแบบหนึ่งนะครับแต่สู้กับกระแสแบบนี้ ในแง่นี้ก็เป็นอนุรักษ์นิยมทวนกระแสแบบที่หนึ่ง อีกแบบหนึ่งเนี่ยเป็นอนุรักษ์นิยมทวนกระแสแบบที่สองที่ผมอยากจะพูดก็คือว่าเป็นอนุรักษ์นิยมทวนกระแสชนิดที่อนุรักษ์นิยมเขาก็ไม่ค่อยชอบแก เพราะแกชอบพูดเรื่องอะไรบางอย่างซึ่งรบกวน อนุรักษ์นิยม กระแสหลักพอสมควร นะครับส่วนเรื่องเหล่านั้นเป็นอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าคนที่พูดได้ดีที่สุดคือตัวอาจารย์สุรักษ์เองและอาจารย์สุรักษ์ก็ได้พูดมามากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราก็พอจะเห็นผมคิดว่าในแง่นี้เนี่ยสังคมไทย พูดอย่างนี้ก็คงได้เป็นหนี้บุญคุณอาจารย์ เป็นหนี้บุญคุณอาจารย์ก็เพราะว่า อดีตของสังคมไทยเนี่ยมันผ่านมาแล้วและมันหวนคืนไม่ได้ทั้งนั้นนะครับปัญหาก็คือเราจะบังคับตัวเราเองให้ยอมรับอดีตแบบนั้นโดยไม่มีทางเลือกในความทรงจำเลยหรือ ผมว่าอาจารย์สุรักษ์มีคุณูปการยิ่งใหญ่ในการที่บอกเราว่ามันมีทางเลือกในโครงการความทรงจำเหล่านี้และอาจารย์ก็ทำให้เราเห็นว่ามันมีสิ่งเหล่านี้อยู่นะครับและเราต้องเผชิญกับมันและเวลาที่เราหวนไปคิดถึงคนเหล่านี้ที่อาจารย์หยิบขึ้นมาในวาระเวลาต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็ต้องหวนคิดถึงคุณค่า คำถาม หลักการทางศีลธรรมที่คนเหล่านี้ถามทั้งหมดนี้ผมคิดว่าทำให้สังคมสยามแข็งแรงขึ้นนะครับทั้งหมดนี้ทำให้สังคมสยามอึดอัด นะครับทั้งหมดนี้ทำให้สังคมสยามรู้สึกรำคาญบางทีนะครับแต่ก็คงเหมือนไรบนหลังม้าครับเวลาไรกัดม้าก็เพื่อทำให้ม้านั้นมีสุขภาพดีไม่ใช่หรือนะครับ ก็ด้วยสิ่งเหล่านี้ผมก็ขอขอบคุณอาจารย์ในฐานะที่เป็นศิษย์คนหนึ่งของอาจารย์นะครับถึงแม้ไม่เคยเรียนกับอาจารย์โดยตรงแต่ก็ได้รับอิทธิพลทางความคิดอาจารย์แม้จะไม่ค่อยเห็นด้วยกับอาจารย์ในหลายๆเรื่องนะครับแต่ผมคิดว่าวิธีเป็นศิษย์ที่ดีของอาจารย์ก็คืออยู่ห่างๆอาจารย์ตามสมควร นะครับและคิดกับมันอย่างค่อนข้างวิพากษ์วิจารณ์นิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีศิษย์ประเภทนี้อยู่พอสมควรครับงั้นก็ คิดว่าในแง่นี้เนี่ยสุรักษ์ศิวรักษ์ทำงานเพื่อสันติประชาธรรมในฐานะที่เป็นพันธารักษ์ของโครงการความทรงจำทางเลือกครับขอบคุณครับ
ครับ พอดีเนื่องจากท่านอาจารย์ชัยวัฒน์จะต้องไปแล้วนะครับ ที่อาจารย์ชัยวัฒน์พูดนี้นะครับเมื่อกี้อาจารย์กิติศักดิ์นะครับก็หันมากระซิบ ถามผมนะเอ๊ะอาจารย์ชัยวัฒน์พูดในหัวข้อที่แล้ว ไม่ใช่หรือ ทีนี้ก็เลยขออนุญาตถามอาจารย์
นักกฎหมายฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอย่างเงี้ย
เลยขออนุญาตเข้าประเด็นนะครับอาจารย์แล้วอาจารย์คิดว่าสันติประชาธรรมเนี่ยจะช่วยสร้างสันติภาพในประเทศไทยโดยเฉพาะที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับอาจารย์กับสันติภาพโลกได้ยังไงอาจารย์ช่วยกรุณาตอบสั้นๆกันนะครับ
ไม่ใช่หรอกครับคือทั้งหมดที่พยายามจะพูดเนี่ยคืออย่างนี้คือถ้าทั้งปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นในโลกนี้มันมีหลายอย่างแต่ส่วนหนึ่งที่เราเจอก็คือผลของอดีต ใช่ไหมครับผลของอดีตเนี่ยมันทำให้เราเจ็บแค้นมันทำให้เราเดือดร้อนมันทำให้เราวันนี้เราเดินไปที่ตากใบเนี่ยผมคิดว่าเรารู้สึกอะไร วันนี้เราเดินไปที่กรือเซ่เราเห็นอะไรนึกออกไหมฮะถ้าเราคิดในในแง่นี้เพราะฉะนั้นถ้าเราปล่อยให้ตัวเราเป็นทาสของอดีตชนิดที่ไม่มีทางเลือกเลยเนี่ยเราจะจมอยู่ในความรุนแรงอย่างไม่มีวันออกได้ นะครับจะพูดเรื่องอื่นสมานฉันท์จะพูดเรื่องสันติภาพจะพูดเรื่องการให้อภัยทั้งหมดทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์สุรักษ์ทำสำหรับสังคมไทยเนี่ยมันอาจจะดูแปลกนะแต่ผมรู้สึกมันสำคัญเหลือเกินเพราะมัน มันทำให้สังคมไทยกระชอก และไม่อยู่นิ่งและไม่ยอมรับความทรงจำแบบที่ถูกกำหนดมาให้และด้วยเหตุนี้เราเลยอาจจะสามารถคิดถึง ความเป็นไปได้แบบอื่นๆที่ไม่กอดแจอยู่กับความรุนแรง เป็นไปได้ที่จะคิดถึงคุณค่าแบบอื่นๆและตรงนี้ผมว่าสำคัญมากผมนึกว่าผมพูดเรื่องสันติประชาธรรมตลอดเลยนะ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์ชัยวัฒน์มากครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ครับ ถ้างั้นก็มาถึงต่อด้วยนักกฎหมายแล้วกันนะครับเมื่อกี้เพิ่งถูกอาจารย์ชัยวัฒน์ ตั้งประเด็นนะครับว่านักกฎหมายเนี่ยฟังบางทีอาจจะไม่รู้เรื่องนะฮะเชิญอาจารย์กิติศักดิ์นะครับ
กราบเรียนพระคุณเจ้ากราบเรียนท่านอาจารย์สุลักษณ์ กราบเรียนเพื่อนๆร่วมโรงเรียนสุลักษณ์ศิวรักษ์ แล้วก็ ต้องบอกว่ากราบเรียนอาจารย์ชัยวัฒน์ที่กำลังจะจากไปด้วยว่าถ้าท่านลุกระวังจะเสียม้า ก็ อยากจะกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า ถ้าเรา มาพูดเรื่องสันติประชาธรรม สันติภาพไทยสันติภาพโลกในงานอาจารย์สุลักษณ์ ไม่พูดถึงเรื่องอาจารย์สุลักษณ์ก็คงจะ ผิดคิวไปนิดนึงแต่ว่า ผมก็จะขอพูดถึงอาจารย์สุลักษณ์ในแง่ที่ไม่ต้องพูดถึงชื่อสุลักษณ์ แล้วก็อยากจะ เรียนว่า ข้อคิดความเห็นต่างๆบางอย่างที่ผมจะพูดต่อไปนี้ มีทั้งหมดประมาณสัก เจ็ดแปด ประเด็นเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าได้รับอิทธิพลจากอาจารย์สุลักษณ์แต่ว่าท่านอาจารย์สุลักษณ์อาจจะไม่เห็นด้วย ข้อที่ผม อยากจะเรียนก็คือว่าผมค่อนข้างจะเชื่อว่าสังคมไทยเนี่ย